เดี๋ยวแม่ช่วยน้องเอง ไม่ต้องไปวางยาสลบ ไม่ต้องให้ไปหมอทำ หมอก็ไม่ได้ทำดีกว่าแม่หรอก แค่ขูดหินปูนเอง มันแค่สองซี่เองนะคะ แม่ช่วยน้องได้ แม่ช่วยน้องได้ ซุปไก่ น้องชอบไหม ค่อยๆ กลืน ค่อยๆ กลืน แม่ให้ช้าๆ ค่อยๆ กลืน ค่อยๆ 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 กลืนนะ ค่อยๆ กลืนนะคะ ค่อยๆ กลืนนะคะ นั่นนะ เก่งมากเลย เก่งมากเลย ทำไมมันเก่งจังเลยฮะ ทำไมมันเก่งจังเลย เหงือกเป็นสีชมพูแล้ว เหงือกเป็นสีชมพูแล้ว น้องรอดแล้ว เหงือกไม่ซีดแล้วลูก เก่งมาก เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็หาหมอตรวจเลือด คุณหมอก็จะบอกว่าเลือดน้องคุณนายปกติแล้วนะคะ ไม่มีอาการตับติดเชื้อแล้ว ตับอ่อนติดเชื้อแล้ว ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ กับน้องด้วยนะคะ หมอก็จะบอกว่าแบบนี้ใช่ไหมลูก น้องมันเก่งอยู่แล้ว น้องมันคือนักสู้ นักสู้ตัวน้อยๆ นักสู้ตัวน้อยๆของแม่ น้องมันคือนักสู้ตัวน้อยๆของแม่ มันคือนักสู้ตัวน้อยๆของแม่ ไม่เคี้ยวลูก เดี๋ยวแม่เอาออกให้ เดี๋ยวแม่เอามันออกให้วันนี้ เดี๋ยวแม่เอามันออกให้ น้องไม่ต้องกลัว น้องไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเคี้ยว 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 เดี๋ยวแม่เอามันออกให้ เดี๋ยวแม่เอามันออกให้ มันนิดเดียวเอง มันอยู่ตรงฟันตรงนั้นเอง แม่เกือบจะแคะมันออกได้แล้ว โอเค ให้เปาะตรงกลาง ให้เข้าตรงกลาง โอเค ได้ ได้ ข้างๆไม่เอา อุ้ย ขาสั่น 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 ค่อยๆกลืนลูก ค่อยๆกลืน ค่อยๆกลืน ค่อยๆกิน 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 เก่งมากเลย เก่งมากเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลย แม่ก็รักน้อง แม่ก็รักน้อง แม่ก็รักน้องนะ ไม่ต้องเคี้ยวลูก ไม่ต้องเคี้ยว ค่อยๆ กลืน เก่งมาก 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 คนเก่งของแม่ กินยาแก้ปวดไว้ก่อน เดี๋ยวจะขูดหินปูนให้นะ ยาแก้ปวดไว้ก่อน เดี๋ยวจะขูดหินปูนให้ ค่อยๆ กลืนลูก ค่อยๆ กลืน เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเลย เก่งมากเลยนะ ทำไมมันเก่งจังเลยเนี่ยฮะลูกใครวะเนี่ยทำไมมันเก่งจังเลย มันคือลูกแม่ใช่ไหมเก่งๆแบบเนี้ย มันคือลูกแม่ใช่ไหมคะ นั่งดีๆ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  ไม่เงยหน้าไม่เงยหน้า กินกินกิน กินกันกิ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 น กิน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  กินกินลูกกิน กินแล้วกินแล้ว กินนะกินนะ ทำไมมันเก่งจังเลย ทำไมมันเก่งจังเลยแม่รักมันจังเลยทำไมมันเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งเลย อ่ะหลอดสุดท้าย น่าจะหลอดสุดท้ายแล้วนะคิดว่านะ โอ้ยยังไม่หลอดสุดท้ายเลยน่าจะเหลืออีกหลอดนึง น่าจะเหลืออีกหลอดนึง น่าจะเหลืออีกหลอดนึง ให้พักก่อนให้พักก่อน เดี๋ยวแม่ถอนแม่ขุดหินปูนให้ เอามันออกมันนิดเดียวเองมันนิดเดียวเอง หินปูนนิดเดียวเองที่มันทำให้น้องทรมาน ถ้าเอาหินปูนออกได้ฟันมันก็หายนะลูก มันก็หายอักเสบนะ ไม่ต้องไป ดมยาสลบนะมันอันตราย น้องแก่แล้ว ฟันซี่อื่นก็ไม่สกปรก มีอยู่แค่2ซี่แค่นั้นเอง ช้าๆลูกช้าๆช้าๆช้าๆไม่ให้ช้าๆกลืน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 แล้ว กลืนแล้ว ไม่อมไม่อมกลืนกลืนกลืน อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหมเอาอีกนิดนึงมันเหลือหลอดเดียวมันมียาด้วยในเนี้ยมันต้องกินให้หมด ฟันน้องก็สวยทุกซี่นะ ยกเว้นไอ้สองซี่นั่นนะ แต่ไม่ต้องกลัววันนี้แม่เอาออกให้ ไม่ต้องกลัวแม่เอาออกให้ อิ่มยัง อิ่มแล้วใช่ไหมมันเยอะแล้วล่ะ ทนอีกหน่อย ทนอีกหน่อย ไม่ต้องเงยขึ้นไป กินกินกินแล้ว กินแล้วคนเก่งแล้วกิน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  กินหน่อย มันอิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มไวจัง อิ่มไวจังอะไร สุดท้าย กินกินกิน อ่ะ สุดท้ายละ ท้ายแล้วลูก เก่งจังเลย น่าจะหกออก 30% ได้มั้ย นั่นคือทิชชู่ 30% ที่เช็ดออก กินเข้าไปได้แค่ 70% เก่งมากเลย ดู ดู ดูใครนะมันเก่งจังเลย มันเก่งจังเลย ทำไมมันเก่งจังเลย ไอ้แมวตัวนี้ทำไมมันเก่งจังเลยวะ อ๋อ มันเป็นน้องคุณนายใช่ไหมอ๋อมันคือลูกของแม่ใช่ไหม อ๋อมันคือลูกของแม่ใช่ไหมมันคือนักสู้ ยอมให้แม่ทำหินปูนมันอยู่ เดี๋ยวแม่จะเอาออกให้ เดี๋ยวแม่จะเอาหินปูนออกให้ รอพี่โอตื่นก่อน นะ เดี๋ยวแม่จะเอาหินปูนออกให้นะ รอพี่โอตื่นก่อนนะ ปูนให้น้องได้ มันให้เอ่ยเอา cotton bud เคลียร์ให้
น้องสแต็กข้าวอยู่
นะเอา cotton bud เขี่ยให้เขาก็ยอมให้เขี่ยแล้วมันเป็น
พูดดีๆ
ดำๆหลุดออกมานิดนึงเสร็จแล้วมันก็มีน้ำหนองออก
บินบินเอาทิชชู่ให้หน่อย
น่าจะเป็นเหงือกนะ
แต่แบบเขี่ยแล้วมันเกาะแห้งเข้าใจบ่มันดำมันบ่หลุด
น้ำลายยืดเขาก็กินยากเนี่ย
น้องสแต็กข้าวอยู่อย่าพูด
น้ำลายมันยืด
ไม่ใช่น้ำลายนะข้างนี้มันเป็นหนองนะที่เหลืองๆอ่ะเออเหลืองๆคือหนองเอ่ยบีบออกปากลายนึงว่านี่เอ่ยกดมันก็ให้เอ่ยกดเอ่ยกดมันก็หลอกมาเอ่ยก็เอาทิชชู่หมุนหมุนหมุนเอาเข้าไปดึงออกมาโอ้
เอาเหรอ มันอยู่ข้างแขวบ่
อืม
บ่อันนี้น้ำลายยืด
ข้าง บ่
มันเป็นยางๆขาวๆ
กินลูกกินเก่งมากเลย
น้อย
ที่แม่ป้อนมันไม่พอใช่ไหม
ต่อไปก็กินเองแล้วแต่ต้องนอนกระปุกไว้อย่างนี้เลยไหมเนี่ย ต้องเปิดกระปุกนอนไว้แบบนี้เลยไหม ถึงจะกินอ่ะ มันได้กินอยู่บนมันได้ยินเสียงยำถือ เขา
กิน
มันได้ยินเสียงเขา ได้ยินแต่เสียงแขว มา อย่าเคี้ยวแบบนั้น
เล่นก่อนกินได้บ่กินได้หมอฟันนะคะหมอฟันน้องคุณนาย
มีหินปูนด้วย
ขูดหินปูนให้น้องเอง
ใช้อันที่ขูดหินปูนของฉันนี่แหละ
หินปูนออกหมดแล้วนะคะหินปูนออกหมดแล้ว หินปูนออกหมดแล้ว ไม่มีหินปูนแล้วทั้งสองข้างเลย
มีแต่ที่ติดอยู่กับฟันนิดหน่อย
เออ
ไม่มีเสียงกึกกึกกึกหรือเปล่า
เอาลองดูดิมันจะ
หินปูนของน้องนะจริงๆมันมีอีกเม็ดหนึ่งไหม
มันเป็นเศษเล็กๆมันจะมีอีกเศษเล็กๆได้มา3
นั่นน่ะ น่ะอยู่ปลาย cotton bud น่ะ
อัน
โอ้ยก้อนใหญ่ดำเมี่ยมเลย เลยดูมันสิดูมันสิมันเก่งมันโล่งไหมลูก
มันมีแหงไหม
มันโล่ง มันโล่งปากเลยใช่ไหมคะ
บินเอาไปไม่หมด บินเอาไปไม่หมด เหลืออีกอันนึง
มาใส่ละ มาตอนนี้ก่อน กระพวนน้องอยู่ไหน
ที่
อันนี้มันก็สลัดอีกสีเขียวนะสลายหินปูนแต่ว่ามันแรงยังไม่อยากให้น้องใช้
ฉีดไปหรอปะ
ก็ที่เป็นเจลเจลเลย เดี๋ยวให้ปากหายดีอุ้ยเหี้ยให้ปากหายดีก่อน อุ้ย ที่เอีย โอ้เก่งมากเลยน้องโล่งไปเยอะเลยใช่ไหมลูกน้องโล่งไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยที่ขอหินปูน
มันไม่มีหนองแล้วนะมันไม่มีหนองแล้วมันแห้งเพียงแต่ว่าหินปูนมันเกาะเหงือกก็ไม่แดงบวมแล้ว
อืม อ๋อมีแต่หินปูน
ที่เจ็บอาจจะเจ็บฟันที่ไอ้นั่น
เฮ้ยตัวเองอย่าให้น้องผม
ถ้าเจ็บฟันที่ไอ้นั่นอ่ะ
ที่ขูดหินปูน
โอ้ยฟันผุ
อืม
มันเป็นหลุมมันเป็นหลุมลงไปเลย เก่งมากที่เอาออกไม่ได้ที่เหลือมันเป็นอยู่กับไอ้นั่น
จะไม่เอาหินปูนคุณนายมาห้อยคอ
มันอยู่กับไอ้นั่นน่ะเครื่องราง
อืม
มันอยู่
โอ้โหขอบคุณนะครับผม
ให้นอนสัก5 นาทีนะเดี๋ยวแม่เอาเข้าไปนะ มันแดดร้อนมากตรงเนี้ย มาดูสิมานอนอยู่ในเนี้ย จะเตรียมข้าวให้ กำลังจะเตรียมข้าวให้โอ้เก่งมากเลย เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยนะคะ เก่งมากเลยลูก
My camera. Give me your ID immediately. ID immediately. Get your roommates. I need their IDs as well.
Can I come back to you in a minute?
Nope. Nope. Don't shut your door. ID.
Where's the blanket
You think this is a game?
Sir, I
Get your ID now.
Okay, I'm
No, you're not shutting your door. Get your ID now.
I have the right.
Get your ID now.
I don't feel comfortable with you opening my door.
I'm not opening your door. I'm holding it open. Get your ID.
โยเย เยเย เยเย She tried to sleep. She closed her eye when they call her. Like, don't call me bitch. เยเย แม่รู้ว่าน้องไม่หลับไม่ต้องแกล้งหลับเลย เยเย